กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือ Cartographer หรือชื่อภาษาไทยว่านักเขียนแผนที่แห่งนาออสครับ เกมนี้เหมาะสำหรับบอร์ดเกมเมอร์อายุ 10 ปีขึ้นไป ใช้เวลาในการเล่น 30-45 นาที และเกมนี้หลังกล่องระบุเอาไว้ว่าสามารถเล่นได้ตั้งแต่ 1 คนถึง 100 คน อาจจะคิดว่าโม้เรื่องจริงครับหลังกล่องเขียนเลยเล่นได้1ถึง100 คนจริงๆ ซึ่ง1ถึง100 คนที่ว่านี้นะครับหมายถึงจำนวนของ Player Sheet ที่เกมนี้ให้มาใน 1 กล่องนั่นเองนี่ 100 ใบฟริบที่นี่นะครับผมนั่นก็จะหมายความว่าจริง ๆ แล้วขอแค่คุณมีอุปกรณ์ครบคุณก็สามารถเล่นพร้อมกันได้นั่นเองครับ และแน่นอนครับ Cartographer เกมนี้ฮะได้รับลิขสิทธิ์แปลเป็นภาษาไทยอย่างถูกต้องโดยร้าน The Stronghold สยามนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต่างๆ และคู่มือเป็นภาษาไทยเรียบเรียงไว้เป็นอย่างดีคุณผู้ชมสามารถไปดูได้เลยนะครับในเกมนี้ครับเราจะรับบทเป็นนักเขียนแผนที่นะฮะออกไปสำรวจพื้นที่แล้วก็เขียนแผนที่ขึ้นมานะครับซึ่งหมายถึงการเขียนจริง ๆ เพราะว่าเราจะได้เขียนลงบน Player Sheet โดยดินสอเนี่ยแหละนะครับเขียนไปให้เต็มที่จนกลายเป็นแผนที่ในแต่ละเกมนั่นเอง บอกอย่างนี้ก่อนนะฮะว่า how to play ที่เดียวจะสอนในวันนี้นะครับผมเป็นกฎการเล่นแบบพื้นฐานนะฮะส่วนกฎการเล่นเพิ่มเติมอื่นๆคุณผู้ชมสามารถดูได้ใน rule book ที่อยู่ในกล่องได้เลยครับเริ่มต้นที่วิธี set up กันก่อนเลยฮะทำการแจก player sheet หรือกระดาษบันทึกแผนที่นะครับให้กับผู้เล่นคนละ 1 แผ่น ก็คือแจกก็ดึงปื๊ดออกมาอย่างนี้เลย แล้วให้ทุกคนที่เล่นอยู่ในเกมนี้นะฮะตัดสินใจร่วมกันว่าจะเล่นด้วยกระดาษบันทึกแผนที่ด้านไหนนะครับระหว่างด้านนี้ฮะก็จะเป็นด้านของพื้นที่พงไพรกับอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นแผนที่รกร้างนั่นเอง แต่ละด้านก็จะมีความสนุกที่แตกต่างกันไป นอกจากนี้แล้วก็แจกดินสอให้กับผู้เล่นคนละหนึ่งแท่งด้วยนะครับได้แล้ววางพักไว้ก่อน จากนั้นทำการเรียงการ์ดพระราชเสาวนีนะครับผมก็คือการ์ด A B C D เนี่ยแหละ 4 ใบตรงนี้นะครับเรียงไว้แบบนี้ จากนั้นครับทำการแยกกองการ์ดคะแนนเกียรติยศออกเป็น 4 กอง วิธีการแยกก็คือแยกที่หลังการ์ดเหมือนกันเอาไว้อยู่ด้วยกันนะครับทำการสับสับสับให้เรียบร้อย จากนั้นก็เปิดขึ้นมากองละ 1 ใบวางไว้ใต้การ์ดพระราชเสาวนีเนี่ยแหละ อันนี้ก็ 1 ใบ สรุปง่ายๆคือเปิดกองละใบครับแล้วก็วางไว้ใต้การ์ด A B C D ซึ่งกองการ์ดคะแนนเกียรติยศนี้นะครับไม่ได้ fix ตำแหน่งว่าสีนี้ต้องอยู่ที่ตัวนี้เท่านั้นนะฮะอย่างถ้ามาดูตรงนี้อยู่ตัว D ใช่ไหมจะเห็นว่าตัว D ในสีม่วง แต่ผมวางตรงนี้เป็นสีเขียว คือจริงๆแล้วไม่ได้ fix นะครับ คุณจะสลับตำแหน่งยังไงก็ได้ แล้วแต่ชอบ ส่วนการ์ดที่เหลือที่ไม่ได้ใช้สามารถเก็บลงกล่องไปได้เลยครับทำการเรียงการ์ดฤดูกาลทั้ง 4 ใบครับ เริ่มต้นใบบนสุดให้เป็นฤดูใบไม้ผลิแบบนี้นะฮะ ตามมาด้วยฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และจบด้วยฤดูหนาวครับ ซ้อนทั้ง 4 ใบแล้ววางไว้นะฮะในจุดที่ทุกคนสามารถมองเห็นได้ทำการแยกการ์ดสมุนรากูลทั้ง 4 ใบออกมานะครับผมคว่ำแล้วก็สลับสับที่ให้เรียบร้อยนะฮะเสร็จแล้ววางแยกเอาไว้ก่อน สุดท้ายครับก็เอาการ์ดสำรวจเนี่ยนะฮะสับทั้งหมดเลยครับให้เข้ากัน แล้วนำการ์ดสมุนของดรากูล1ใบเข้าไปสับในกองการ์ดสำรวจด้วยนี่สับที่สับตำแหน่งให้เรียบร้อย เมื่อสับเสร็จแล้วนะครับก็เอากองการ์ดเนี่ยนะฮะวางไว้ใกล้ๆกับการ์ดฤดูกาลนะครับผมเพื่อวางไว้เป็นกองการ์ดสำรวจนั่นเอง เพียงเท่านี้เราก็พร้อมที่จะเขียนแผนที่กันแล้วครับผม ในเกมนี้ครับเราจะเล่นกันทั้งหมด 4 ฤดูกาลด้วยกัน ในแต่ละฤดูกาลก็จะมีจำนวนรอบในการเล่นที่ไม่เท่ากัน ซึ่งในแต่ละรอบนั้นก็จะมีเฟสในการเล่น 3 ช่วงด้วยกันครับก็คือช่วงการสำรวจช่วงวาดแผนที่และช่วงตรวจสอบครับเริ่มต้นเฟสแรกครับคือช่วงของการสำรวจนั่นเองนะฮะให้เราเปิดการ์ดจากกองการ์ดสำรวจ1ใบในกรณีที่มีใบที่เปิดไว้อยู่แล้วนะครับให้เอาใบใหม่เนี่ยซ้อนทับไว้แต่เหลือพื้นที่มุมซ้ายบนเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าในช่วงของการตรวจสอบเนี่ยเราจะมาเช็คเลขเวลาตรงนี้กันเช็คยังไงเดี๋ยวเราค่อยว่าอีกทีนะครับซึ่งในการ์ดของกองการ์ดสำรวจเนี่ยนะฮะจะมีการ์ดอยู่3ประเภทด้วยกัน1ก็คือการสำรวจทั่วไปนะครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้มุมซ้ายบนก็จะเป็นเวลาถัดลงมาตรงนี้ชื่อการ์ดนะครับเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่เขาไปลงมาตรงนี้ครับผมก็จะเป็นประเภทของพื้นที่นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายในเกมนี้เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์พื้นที่ทั้งหมดเลยเนี่ย6รูปแบบนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นรูปภูเขานะครับซึ่งจะอยู่ในกระดาษบันทึกแผนที่นะฮะส่วนอีก5แบบที่เหลือก็จะมีป่าไม้มีหมู่บ้านมีไร่นามีผืนน้ำแล้วก็ลูกสมุนนะครับส่วนครึ่งล่างนะครับถัดลงมาตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบของพื้นที่ที่คุณจะต้องวาดลงไปในกระดาษบันทึกแผนที่นั่นเองการสำรวจบางใบครับก็จะมีประเภทของพื้นที่ให้เลือกมากกว่า1แบบนะครับและในขณะเดียวกันการสำรวจบางใบก็จะมีรูปแบบของพื้นที่ให้เลือกมากกว่า1แบบเช่นเดียวกันทั้งหมดนี้คุณก็สามารถเลือกได้ตามที่การ์ดเอื้ออำนวยนะฮะการ์ดประเภทต่อไปครับก็คือการ์ดสมุนแห่งดรากูลนั่นเองซึ่งเราจะสุ่มเข้าไปในกองเนี่ยทุกรอบนะฮะลักษณะของการ์ดคล้ายๆกันครับแต่จะสังเกตได้ว่ามันไม่มีเวลาระบุอยู่บนมุมซ้ายบนก็จะมีชื่อการ์ดนะครับแล้วก็จะมีช่องตรงนี้อีก2ช่องนะฮะทางซ้ายอันนี้บอกว่าเมื่อเปิดเจอการ์ดสมุนแห่งดรากูลใบนี้คุณจะต้องส่งแผนที่ของคุณให้กับผู้เล่นคนที่อยู่ทางซ้ายหรือทางขวาอันนี้ก็ให้ดูที่ลูกศรนะครับส่วนทางขวานี้ก็จะเป็นรูปแบบของพื้นที่นะครับที่คุณจะต้องวาดลงไปบนแผนที่ของผู้เล่นที่คุณรับแผนที่ของเขามานั่นเองหลังจากที่วาดในรูปแบบแผนที่ของลูกสมุนเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการส่งแผนที่คืนเจ้าของเข้าไปนะฮะอธิบายง่ายๆการสมุนแห่งดรากูลเนี่ยเอาไว้แกล้งเพื่อนครับเปิดมาเจอเมื่อไหร่เนี่ยความหฤหรรษ์บังเกิดแต่ก็ต้องระวังด้วยเพราะเพื่อนเราก็จะแกล้งคุณเช่นเดียวกันและการ์ดอีกหนึ่งประเภทที่คุณสามารถเจอได้ในเกมนี้ครับคือการ์ดซากปรักหักพังแบบนี้ดูง่ายๆครับมุมซ้ายบนก็จะมีรูปซากปรักหักพังส่วนสัญลักษณ์ตรงกลางตรงนี้ก็เป็นรูปซากปรักหักพังเช่นเดียวกันหากคุณเปิดเจอการ์ดซากปรักหักพังให้เปิดการ์ดอีกหนึ่งใบต่อทันทีหากเปิดมาแล้วยังเป็นซากปรักหักพังต่ออีกเปิดใบต่อไปครับหากเปิดเจอการสำรวจนะครับให้เราเล่นตามรูปแบบของการสำรวจใบที่เปิดได้แต่ในรูปแบบที่คุณต้องวาดนั้น คุณจะต้องวาดทับรูปซากปรักหักพัง ซึ่งจะอยู่บนแผนที่นั่นเอง อย่างเช่นตรงนี้นี่คุณต้องวาดทับรูปนี้นะครับผมขอแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งในรูปแบบที่คุณจะวาดทับแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับหากคุณไม่สามารถวาดรูปแบบพื้นที่ลงไปบนช่องซากปรักหักพังได้ หรือว่าไม่เหลือช่องซากปรักหักพังให้วาดทับแล้ว ก็จะเข้ากฎของข้อยกเว้นนะครับข้อยกเว้นในเกมนี้ก็คือ คุณจะสามารถวาดประเภทพื้นที่ประเภทใดก็ได้ยกเว้นภูเขานะครับได้ 1 ช่องลงตรงไหนก็ได้บนแผนที่ของคุณ ทีนี้กลับมาที่การซากปรักหักพังนิดนึงนะครับหากเปิดมาเจอซากปรักหักพัง แล้วใบต่อไปเปิดมาปั๊บอ้าวเจอสมุนของดรากูลให้ทำการเล่นตามผลของการ์ดสมุนของดรากูลไป ใบต่อไปเปิดมาถ้าเป็นการสำรวจปกตินะครับให้เล่นประกอบกับการ์ดซากปรักหักพังด้วยนะครับถือว่าการ์ดใบนี้ยังไม่โดนเล่นไปนะจ๊ะทีนี้เมื่อผ่านช่วงของการสำรวจไปแล้วครับก็จะเข้าสู่ช่วงที่2นั่นก็คือการวาดแผนที่นั่นเอง ให้ทำตามที่การสำรวจบอกนั่นแหละ ก็คือเลือกประเภทพื้นที่ขึ้นมา 1 อันนะครับแล้วก็เลือกรูปแบบของพื้นที่ 1 อันนะฮะหากการ์ดมีให้เลือกนะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีอันเดียวก็บังคับใช้อันนั้นไปเลย เลือกออกมาอย่างละ 1 ชนิดครับเพื่อวาดลงไปบนแผนที่ของเรา โดยมีกฎในการวาดก็คือ 1 ครับคุณไม่สามารถวาดในช่องที่วาดไปแล้วได้ ช่องที่วาดไปแล้วก็คือหมายถึงช่องที่คุณทำการวาดรูปแบบลงไปแล้วนั่นเอง และช่องที่เป็นรูปภูเขานะครับผมหรือถ้าเล่นด้านพื้นที่รกร้างตรงกลางตรงที่เป็นพื้นที่รกร้างตรงนี้ก็ถือว่าเป็นช่องที่วาดแล้วเช่นเดียวกัน ในขณะที่ช่องซากปรักหักพังนี้นะฮะหากคุณยังไม่ได้วาดอะไรลงไป ก็ถือว่ายังเป็นช่องว่างอยู่ยังสามารถวาดลงไปได้นะครับและที่สำคัญนะครับคุณไม่สามารถวาดออกนอกกรอบจากแผนที่ได้นะฮะพื้นที่ที่คุณเลือกมาต้องอยู่ภายในกรอบเท่านั้นห้ามมีส่วนใดส่วนหนึ่งยื่นออกนอกกรอบเด็ดขาด 2 ครับคุณไม่จำเป็นจะต้องวาดติดกับช่องที่เคยวาดไปแล้วบนแผนที่ยกตัวอย่างเช่น สมมติอย่างใบนี้ต้องวาดเป็นแบบตัวยึกยือตรงนี้ผมเอาตรงนี้เลย ฟึบ เนี่ยแล้วก็ตีเส้นไปก็จะเป็น5ช่องฟึบแล้วก็เลือกแบบพื้นที่ผมเลือกเป็นหมู่บ้านแล้วกันนะผมก็ทำการวาดหมู่บ้านลงไปในแต่ละช่องนะครับจะได้รู้ว่าช่องนี้เป็นหมู่บ้านเวลามาดูทีหลังจะได้ไม่งงเปิดใบที่2มาปั๊บ ผมไม่จำเป็นจะต้องวาดติดกับของเดิมนะฮะผมสามารถเริ่มต้นพื้นที่ใหม่ตรงไหนก็ได้ในแผนที่เลยนะครับผมฉีกตรงนี้เลยฟึบ เป็นป่าไม้แล้วกัน เป็นป่าไม้ฟึบอย่างนี้ก็ทำได้นะครับไม่จำเป็นต้องวาดติดกับของเดิมคุณเริ่มตรงไหนก็ได้ขอแค่อยู่ในกรอบแล้วไม่วาดทับช่องที่เคยวาดแล้วแค่นั้นพอกฎในการวาดข้อต่อไปนะครับในการวาดรูปแบบนั้นคุณสามารถกลับซ้ายเป็นขวากลับขวาเป็นซ้ายหรือหมุนรูปแบบได้อิสระเต็มที่เลยนะครับจะพลิกอย่างเดียวจะหมุนด้วยพลิกด้วยได้หมดเลยแล้วแต่เอาที่คุณชอบเอาที่คุณเห็นว่าสมควรแล้วก็วาดลงไปในแผนที่ของคุณนะครับกฎข้อต่อไปครับหากคุณไม่สามารถวาดรูปแบบลงบนแผนที่ได้นะครับก็จะเข้าสู่กฎของข้อยกเว้นทันทีคล้ายๆกับที่เดียวอธิบายในตอนซากปรักหักพังเมื่อกี้นี้นั่นแหละนะฮะ ก็คือหากไม่สามารถวาดได้อันเนื่องมาจากว่าไม่มีพื้นที่ให้ลงแล้วนะครับให้ทำการเลือกประเภทของพื้นที่ 1 ชนิด เลือกอะไรก็ได้ยกเว้นภูเขานะครับและก็วาดลงไปตรงไหนก็ได้บนแผนที่นั่นเองและกฎข้อสุดท้ายในการวาดแผนที่นะครับก็คือในเกมนี้นะครับคุณสามารถเก็บเหรียญระหว่างเกมได้นะครับโดยเหรียญจะมาจาก2ที่ฮะ1คือเมื่อการ์ดของการสำรวจนะครับมีรูปแบบที่มีรูปเหรียญติดมาด้วยแล้วคุณเลือกรูปแบบนั้นคุณก็จะได้เหรียญไป1เหรียญนะครับอย่างสมมติการ์ดมหานาทีเนี่ยผมเลือกได้ว่าผมจะเอาจำนวนช่องเยอะหรือผมเอาจำนวนช่องน้อยและเอาเหรียญผมสมมติเอาจำนวนช่องน้อยและเอาเหรียญผมก็จะวาดลงไปหมุนยังไงก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะวางนี่เลยหมุนเป็นแนวนอน3ช่องนั่นจะหมายความว่าผมจะได้เหรียญ1เหรียญจากการที่เลือกรูปแบบช่องน้อยด้วยนะครับเมื่อคุณได้เหรียญทำการระบายแรงเงาในช่องเหรียญตรงนี้นี่ระบายไปเลยครับเพื่อจะได้รู้ว่าเราได้แล้ว1เหรียญและอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้คุณได้เหรียญมาก็คือหากคุณสามารถวาดช่องล้อมรอบภูเขาได้ล้อมรอบนั้นหมายถึงแค่ซ้ายขวาหน้าหลังก็พอทะแยงไม่ต้องนะครับผมอย่างนี้ใบใหม่เปิดมาปุ๊บวางแนวนอนปั๊บเข้าไปอย่างนี้ถือว่าล้อมภูเขาแล้วเรียบร้อยนะครับเมื่อล้อมภูเขาได้ก็แปลว่าคุณจะได้เหรียญไปด้วยคุณก็กลับมาระบายตรงนี้เพื่อบอกว่าคุณได้เหรียญจากการล้อมภูเขาด้วยทั้งหมดที่ว่ามาก็คือกฎในการวาดแผนที่นั่นเองนะครับเมื่อวาดเสร็จเรียบร้อยทุกคนแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงต่อไปก็คือช่วงของการตรวจสอบนั่นเองในช่วงของการตรวจสอบนี้นะครับจะเป็นการดูว่าฤดูนี้จบลงหรือยังวิธีการดูก็คือดูก่อนว่าในการฤดูที่เราเล่นอยู่ตอนนี้นะครับเลขข้างบนนี้มีค่าเท่าไหร่ซึ่งแต่ละฤดูก็จะมีไม่เท่ากันนะฮะฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนเนี่ยก็จะมีเท่ากันอยู่ที่8ส่วนฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยจะมีอยู่ที่7และสุดท้ายฤดูหนาวเนี่ยจะมีอยู่ที่6นะครับทีนี้เมื่อเรารู้เลขของฤดูแล้วนะครับให้เรามาดูที่กองการ์ดสำรวจที่เราเปิดไว้ในรอบนี้เอาเลขเวลาที่อยู่มุมซ้ายบนของทุกใบที่เราเปิดไว้มาบวกรวมกันถ้าตัวเลขยังไม่ถึงตัวเลขที่ระบุอยู่บนการ์ดฤดูแปลว่าฤดูนั้นยังไม่จบนะครับให้กลับไปเริ่มในช่วงสำรวจใหม่ก็คือเปิดการ์ดกองสำรวจขึ้นมาแล้วก็เล่นต่ออีกหนึ่งใบแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่การ์ดตัวเลขเวลานะครับเท่ากับหรือมากกว่าตัวเลขที่อยู่บนการ์ดฤดูแปลว่าฤดูนั้นจบลงไปที่เรียบร้อยนะฮะให้ทุกคนคำนวณคะแนนเกียรติยศที่ได้ในฤดูนั้นนะครับแล้วก็ทำการเริ่มฤดูใหม่เริ่มฤดูใหม่ก็คือเปิดการ์ดฤดูกาลใบใหม่ขึ้นมานั่นเองแล้วก็นำการ์ดสำรวจทั้งหมดที่เปิดไว้ในรอบนี้กลับเข้าไปอยู่ในกองนะฮะเอาเฉพาะการ์ดสำรวจเท่านั้นนะครับการ์ดสมุนของดรากูนที่เปิดไว้ปล่อยมันทิ้งไปเลยไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรือให้ดีก็คือเปิดแล้วเอาออกไปนั่นเองจะได้ไม่งงนะฮะจากนั้นครับสับกองการ์ดสำรวจนะครับกลับเข้าไปใหม่แล้วให้คุณผู้ชมนำการ์ดลูกสมุนดรากูนที่วางคว่ำอยู่เอากลับเข้ามารวมกันในกองการ์ดสำรวจตรงนี้อีกหนึ่งใบสับเข้าไปให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการเล่นในฤดูต่อไปได้เลยการทำอย่างนี้นั้นจะหมายความว่าหากในฤดูกาลที่แล้วไม่มีการเปิดเจอการ์ดลูกสมุนดรากูนนะครับในฤดูกาลถัดไป ก็จะมีโอกาสเจอสมุนดรากูลมากยิ่งขึ้น เพราะว่าในกองการ์ดมันจะมีการเพิ่มสมุนดรากูลเข้าไปในทุกฤดูกาลนั่นเอง เตรียมพร้อมเสร็จเรียบร้อยก็เล่นในฤดูกาลใหม่นะครับ ก็คือทำเหมือนฤดูกาลที่แล้วนั่นแหละเข้า 3 เฟส เล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ 4 ฤดูกาลนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการคำนวณคะแนนเกียรติยศกันสักนิดหนึ่งนะฮะว่าคำนวณอย่างไรนะครับ ให้เราดูที่ด้านล่างของการฤดูกาลครับเขาจะระบุเอาไว้ว่าในรอบนี้ให้ดูที่พระราชสาวนีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นฤดูใบไม้ผลิก็ให้เรามาดูที่พระราชสาวนี A และ B นะครับผมทำการดูการ์ดคะแนนเกียรติยศด้านล่าง เพื่อดูว่าในฤดูนี้จะมีวิธีการคิดคำนวณคะแนนอย่างไร อย่างเช่นที่พระราชสาวนี A เนี่ยนะครับก็จะเป็นการ์ดชายแดนบอกว่าถ้าสามารถทำแนวตั้งได้เต็มแถวได้แถวละ 6 คะแนน หรือถ้าทำแนวนอนเต็มแถวได้ก็ได้แถวละ 6 คะแนนเช่นเดียวกันทีนี้มาดูพระราชสาวนี B บ้างนะครับ อย่างใบนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านคนป่านะฮะคุณจะได้ 8 คะแนนต่อเมื่อคุณมีกลุ่มพื้นที่หมู่บ้าน 6 ช่องติดกันขึ้นไป ซึ่งการคิดคะแนนแต่ละใบก็จะแตกต่างกัน เราเปิดมาเกมละ 4 ใบก็จริงแต่ในแต่ละฤดูกาลนะครับจะมีการคิดคะแนนบนการ์ดเกียรติยศแค่ฤดูกาลละ 2 ใบเท่านั้นครับทีนี้อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะคำว่าช่องที่ติดกันในเกมนี้เนี่ยจะหมายถึงช่องที่ด้านชนด้านนะครับอย่าง 2 ช่องตรงนี้นะครับอันนี้ด้านชนด้านถือว่าเป็นช่องที่ติดกันนะครับแต่ถ้าเกิดถัดขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะฮะ จะมีส่วนที่เป็นมุมชนมุมอยู่ มุมชนมุมเนี่ยจะไม่ถือว่าเป็นช่องที่ติดกันนะครับทีนี้ครับหากมีช่องที่มีประเภทเดียวกันอยู่ติดกัน เราจะเรียกช่องเหล่านั้นว่าเป็นกลุ่มอย่างตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มหมู่บ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มป่าก็จะมีกลุ่มผืนนาอะไรก็ว่าไป และย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับผมว่าเกมนี้ช่องที่เป็นภูเขาช่องที่เป็นแผนที่รกร้าง รวมถึงช่องของสมุนนะฮะจะถือว่าเป็นช่องที่วาดไปแล้ว ส่วนช่องของซากปรักหักพังนั้น หากยังไม่มีอะไรวาดทับจะยังถือว่าช่องนั้นยังไม่เป็นช่องที่โดนวาดนะครับผมทีนี้คำนวณคะแนนจากการพระราชสาวนีทั้ง 2 แบบเสร็จแล้วครับให้เขียนเอาไว้ในช่องด้านล่างนี่เขาจะมีช่องไว้ให้สรุปคะแนนอยู่ อย่างตรงนี้ก็บอกว่าA และ B A ได้เท่าไหร่ B ได้เท่าไหร่ก็ใส่ไป ถัดลงมาด้านล่างครับเป็นรูปเหรียญในเกมนี้ครับคุณจะได้คะแนนเกียรติยศ 1 คะแนนต่อ 1 เหรียญที่คุณมีในฤดูกาลนั้น ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ฤดูนี้ผมมีอยู่ 3 เหรียญผมก็ได้ 3 คะแนนในช่องเหรียญก็ใส่เพิ่มไปได้เลยนะฮะถัดมาด้านข้างนี่เป็นช่องของสมุนนะครับอันนี้ไม่ใช่คะแนนได้แต่เป็นคะแนนติดลบนะฮะคุณจะเสียคะแนน 1 คะแนนต่อช่องว่าง 1 ช่องที่ติดกับช่องของสมุนบนแผนที่ของเรา อธิบายง่ายๆ เมื่อมีสมุนอยู่บนแผนที่ให้คุณรีบเอาพื้นที่ไปวางล้อมไว้ ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดมันโบอยู่คุณก็จะโดนลบคะแนนไป ในกรณีที่ช่องว่างนั้นติดกับสมุนหลายช่องนะฮะคือหมายถึงสมมุติว่ามีช่องว่างอยู่ตรงกลางขนาบบนล่างด้วยลูกสมุนอย่างนี้ ช่องว่างนั้นจะเป็นช่องลบแค่ครั้งเดียว คุณจะไม่ต้องมาคิดคะแนนซ้ำซ้อนนะครับผมเราก็จะคิดคะแนนแบบนี้เมื่อจบในแต่ละฤดูกาลนะครับเล่นอย่างนี้ไปจนครบ 4 ฤดูครับเอาคะแนนทั้งหมดมารวมกันคนที่มีคะแนนสูงที่สุดก็เป็นผู้ชนะไป หากเสมอกันคนที่โดนลบคะแนนจากลูกสมุนน้อยกว่าจะเป็นผู้ชนะไป หากยังเท่ากันอีกก็ถือว่าชนะร่วมกันไปเลยครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Cartographer หรือชื่อภาษาไทยว่านักเขียนแผนที่แห่งนาออสนั่นเองนะครับ ขอบคุณร้าน The Stronghold สยามด้วยนะฮะที่สนับสนุนมาแล้วก็ให้เรามาทำ How to Play เกมนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมกัน แต่ถ้าเกิดว่าฟังดีโอไม่เข้าใจตรงไหนกลับไปอ่านใน rulebook ได้เลยนะครับผมรวมถึงคำอธิบายการ์ดต่างๆ และกฎการเล่นเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ดิโอสอนใน How to Play วันนี้ด้วยนะฮะ เข้าไปดูได้เลย The Stronghold สยามเขาแปล rulebook ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของ Board Game Night How to Play ในตอนนี้นะครับผมหากชอบหากใช่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมถ้าดูใน YouTube กด subscribe ให้กับ TVmunk Official ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยเวลาคลิปใหม่มาคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาด และอีกข้างหนึ่งก็จะมีปุ่มจอยหรือว่าปุ่มสมัครนั่นเองครับสนับสนุนพวกเราเป็นรายเดือนได้สิทธิพิเศษมากมายให้กับ Membership ของ TVmunk Official กดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ วันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนเจอใหม่ครั้งหน้าครับกับ Board Game Night How to Play อย่าลืมครับ Board Game Night เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกมครับผม
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ